ตอนนี้เราก็มาถึง U10 แล้วนะครับ Aomi นะฮะ เดี๋ยวเราจะลงที่สถานีนี้นะครับ เนื่องจากเป็นบัตรเหมารายวันจึงนั่งไปนั่งมายังไงก็ได้นะครับ 820 เยน
Please fetch your IC card.
แล้วก็จะมาถึงที่นี่ครับ Venus Fort นะครับ นี่เห็นไหมครับ Venus Fort เป็นขนมชั้น 3 ชั้นนะครับ สีเขียว สีชมพู สีฟ้า เพราะว่ามี 3 ชั้นนะฮะ เป็นแหล่งช้อปปิ้งอะไรแบบอุ้ยหลายอย่างมากเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดู มีประดับไฟด้วย แต่ปกติก็จะประดับอยู่แล้วนะครับ ไม่รู้สิ คราวที่แล้วก็ประดับนะครับ ที่นี่เขาเรียกว่า Palette Town นะฮะ ซึ่งเป็น เมืองแห่งสีสัน มีเครื่องเล่นด้วยนะครับ มี MegaWeb ของ Toyota มีที่เป็นชิงช้าสวรรค์ขนาดใหญ่ด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวจะมาแงะให้ดู MegaWeb นะครับ ก็คือข้างๆเนี่ยครับตรงนี้ครับ Toyota MegaWeb นะฮะ จะเป็นการโชว์รถเนี่ย GR Toyota เนี่ยรถแข่งอะไรเงี้ยนะครับ ข้างในนะครับ เข้าไปดูได้นะครับ เพราะว่าฟรี เดี๋ยวเดินเข้าไปดูแว็บหนึ่งให้เห็น ว่า MegaWeb เป็นยังไงนะครับ MegaWeb Toyota City Showcase นะครับ นี่ข้างล่างมีอะไรนะ เหมือนสวนน้ำนะครับ หนาวขนาดนี้ยัง <laughs> เล่นเด็กเข้าไปอยู่ในลูกบอลนะครับ แล้วก็กริ้งกริ้งกริ้ง แล้วเขาก็มีพิพิธภัณฑ์ ที่เป็นแบบว่า